สวัสดีค่ะ พบกับช่องพีพิกเวพาซ่านะคะ วันนี้นะคะหนูก็จะ มาให้ดูพัฒนาของ หนอนที่มีชื่อว่า เมื่อกี้มันเป็นผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อ ไข่ใหญ่ นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูน้องก่อนนะคะ ซึ่ง หนูเลี้ยงแล้วหนูก็กลัวหนอนด้วยนะคะ นี่ ให้ดูน้องก่อน น้องวางไว้ตรงนี้ก่อน นี่นะคะเรา
เอาไว้ทำอะไร
อันนี้เอาไว้ตอนเขาเป็นดักแด้นะคะ เราก็ต้องเอาไว้ในกระปุกแล้ว เราก็ต้องติดกาวกับเชือกนะคะนี่ อันนี้คือใบไม้ใบอะไรนี่ ใบอะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีเลี้ยงกันเลยค่ะ ในแพ็คของ น้องนะคะก็จะมีใบไม้ด้วยนะคะเป็นอาหารของน้องนั่นเอง ใบไม้นะคะก็จะมี อาหารของน้องนั่นแหละก็จะมีตุ่มน้ำอยู่ข้างล่างนะมาแบบนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็ตั้งลงไปเลย นั่งข้างในนะคะ นี่ เมื่อเราได้หนอนมาแล้ว เราอย่าเพิ่งเอามือไปจับนะคะเราต้องใช้พู่กันจับก่อนที่เราจะจับพู่กัน เพราะว่า เอาพู่กันไปจับน้องค่ะ เราต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ เราก็ใช้ พู่กันนะคะหยิบน้องออกมา น้องก็จับน้องได้แล้วน้องไปเลย ต่อไปเราทำความสะอาดพื้นนะคะ ต่อไปนะคะเราก็เคาะเสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วก็เช็ดอึที่มันยังติดอยู่เลยนะคะ แค่นี้สัก มันก็สะอาดแล้วต่อไปแล้วก็วาง ตะแกรงเขียว
ตัวลินนะ
ก็เสร็จ ทุกวันนะคะ ต่อไป แบบนี้นะคะเดี๋ยวหนูก็จะ ดูเดี๋ยวหนูก็จะให้ดูนะคะ พัฒนาการ หนูชอบพูดผิดตลอดเลยพัฒนาการของน้องวันที่ 1วันที่ 2วันที่ 3จนน้องเป็นดักแด้หรือว่าผีเสื้อเลยนะคะ
สปีดในการกินเริ่มช้าแล้ว
แรกที่หนูถ่ายเมื่อวานนะคะมันไม่รอดนะคะ มันตายด้วย และตัวที่สองเลยสิคะมันรอดแล้วค่ะ
ให้น้องถึงตัวหน่อย
จะขึ้นมาแล้ว ผีเสื้อตัวสุดท้ายของหนูแล้วนะคะหนูจะไปปล่อยน้องแล้วนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ น้องชื่อว่า35นะคะ หนูจะไปแล้วนะ บ๊ายบาย
แข็งแรงนะ
แข็งแรงมากเลย ออกป้า
บ๊ายบา
บ๊ายบายอยู่ในนั้นแล้ว
ย
น้องไปแล้วค่ะทุกคนเห็นไหม น้องหลบภัยให้ดีๆนะเดี๋ยวโดนนกกินนะครับ บ้านหนูมีนกเยอะหนูก็เลยห่วงน้องนิดนึงนะคะผม ขึ้นชิงช้าไปปีนดูน้องจิ สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากเลี้ยงก็ไปเลี้ยงได้นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้หนูสวย เยอะมากเลยน้อง น้องอยู่ไหนแล้วล่ะ ไหนอะ35 35หาน้องนี่